เท่าไหร่วะ
เจ็บหลังอ่ะ
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้
โอ๊ย
พี่จ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันนอนสบายเลยคนสันหลังยาว
โอ้สบายเหลือเกินเนาะ ไม่ได้ ฉันว่าแกควร นี่เหมือนไม่ใช่ท่าเลยอะบอกไม่ถูกมันท่าทางมันไม่เหมือนแต่ว่าหรือตัวยาวๆไม่รู้
อ๋อ อันนี้แบบสบายมากอ่ะ ขึ้นได้เปล่า
นี่ท่าไหน
โอ้เจ๋งอ่ะโอ้ยเขาหันไปข้างหน้าไม่ค่อยได้ไงแต่ว่าข้างหลังเขาผิวไง
นี่ ทำไมท่านี้ขึ้นได้วะ
ข้างหลังเขาก้มผิว
หมดแล้วปิดคอร์ส
I closer and you feel the heat แท็กซี่อันนี้ พอเท่านี้โอ้ย
เอาเวทวะ ไม่เล่นแล้ว
เล่นอยู่ในห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำ
อ้าวอยู่ห้องน้ำหญิงไหมคะ อัน3 โลอ่ะใช่ปะ
มันมีโล2 โลด้วยเหรอวะ
มีอยู่เหมือนกันโล
ไปอาบน้ำเถอะ
1.5 กับ3 โล
ห้องเรามี2 โลพี่
ไม่รู้มันมีอันไม่เท่ากันหรือเปล่า
ไม่เอามันเดี๋ยวต้องเอาตรงนี้มันลื่น
ว่า อาบน้ำเถอะพ่อ
ไม่แน่ใจ เกงขาดเปล่า
กางเกงขาดชัวร์
โอ้ไม่ no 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 ท่านี้ no bye
1 2 3 4
สวัสดี
ทำได้ไงวะ
5 6 7 8 9
โอ้โหนักยิมนาสติกในอนาคตนะเนี่ย
ยิมนาสติกด้วย
ยิมนาสติกเลย
บาย
ยิมนาสติก
หนังกระติกเลย
ยิมนาหนังสติ๊กอ่ะ
อยากเล่นกระโดดเชือก
กินกล้วยไหม ยิมหนังสติ๊ก
หลับไปนอนดีกว่า อะไรนะครับ
เกือบได้ยางละ
พี่เป็นคนเหนือพี่เลยอู้
Didn't know me. ใครบอกว่าจะอดกิน
ไวเวอร์สุขภาพดี
มีให้ครบ
กินสมาร์ทฮาร์ทแล้วดียังไง
สุขภาพดีมีให้ครบ
บอกน้องมุกนั่นดียังไง
กินนะ
ดูนี่กินข้าวเลยคนอื่นเขากินผลไม้กินโยเกิร์ตกัน